สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่อู่หรรษาค่ะ วันนี้วันที่ 24 พฤษภาคมนะคะ 2566 ค่ะ ฤกษ์ดีนะคะของพี่ๆนะคะ เดินทางมาจากอำเภอคอนสวรรค์นะคะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆนะคะ FC นะคะจากประเทศเกาหลีนะคะ ที่ไปทำงานนะคะ หาเงินนะคะ ก็ได้ติดตามผลงานนะคะของทางอู่หรรษาค่ะ ก็วันนี้ให้พี่ชายแล้วก็พี่สาวนะคะ มาดูรถของทางอู่หรรษาค่ะ จับจองนะคะ รับกลับไปไว้ใช้งานพร้อมเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะอัปเดตสเปคให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้เป็นฮีโน่หัวแคปค่ะ เครื่องติดรถคู่ตัวเป็นเครื่อง Jo8E นะคะ 240 แรงม้า 6 สูบ common rail เทอร์โบค่ะ พร้อมทะเบียนนะคะสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะที่จะเดินทางกลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลที่จังหวัดลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตรอบๆคันให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรถคันนี้นะสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็น 8E 240 แรงนะคะขุมกำลังเลยเนาะตัวนี้เป็นสีน้ำเงินแก้วค่ะ ชุดแต่งก็ตามภาพที่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราวไฟ2ชั้นขากระจกแต่งจอจานนะคะ แปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์มีบังฝุ่นหน้าให้นะคะ ติดเป็นฟิล์มประหลอดค่ะคันนี้ สเปคกระบะนะคะ ลูกค้าความยาวค่ะ3เมตร60เสา80ระแนง2ไม้นะคะ ฝาข้างความทึบของคันนี้อยู่ที่50เซนนะคะ ท่อเป็นท่อเอสเลดค่ะลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เจอเจ้าของนะคะมารับกลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลในวันนี้เนาะเดี๋ยวพาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหุ้ม VIP ให้ทั้งคันนะคะ ลูกค้า ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้นะคะ มาสั่งมาเลือกดูจับจองไปไว้ใช้งานกันได้เลยค่ะ ที่อู่หรรษาของเรานะคะ ก็พร้อมที่จะให้ลูกค้านะคะ มารับกลับไปไว้ใช้งานกันอยู่หลายคันค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตคันนี้ให้ได้รับชมกันเนาะสเปคของคันนี้ค่ะ ยาวอยู่ที่3เมตร60เซนนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ลายของทางอู่จะเป็นลายเพชรนะคะ ลูกค้า ส่วนการเล่นลายคันนี้ก็จะมีสีเขียวนะคะ แดง ส้มชมพูนะคะ เหลืองแล้วก็ติดเป็นสีน้ำเงินตัวรถค่ะ และแนงเป็นลายไทเทนะคะ แบบนี้ตัวนี้เป็นกันหมานะคะ เป็นลายไทเทนะคะ เหมือนตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราอัปเดตรอบๆคันให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะคะ FC จาก ประเทศเกาหลีเนาะที่ได้ติดตามผลงานของทางอู่หรรษาชื่นชอบนะคะ ก็ ให้นะคะพี่ชายกับพี่สาวนะคะ มาจับจองรับกลับไปใช้งานไปไว้ดูแลกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ชื่นชมชื่นชอบถูกใจในผลงานของอู่หรรษาเนาะ เรามาอัปเดตให้ได้รับชมกันค่ะคันนี้นะคะ สวยๆเลย ก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ก็ชมหน้าพี่ทีมงานนะคะ เจ้าของรถนะคะ เดินทางมารับกลับไปใช้งานไปไว้ดูแลในวันนี้เนาะ ก็มีหลายคนหลายรุ่นเนาะสำหรับวันนี้ก็ฤกษ์ดีของลูกค้าค่ะ มาชมมาดูนะคะ ตามที่น้องชายได้สั่งมานะคะ จากเกาหลีเนาะ ก็จับจองพร้อมรับกลับเลยนะคะสำหรับวันนี้คันนี้ค่ะเป็นเมกาแคป JO 78E นะคะลูกค้า JO 8E 240 แรงม้าค่ะ 6 สูบความเร็วเทอร์โบนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ชื่นชอบในผลงานนะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านนะคะ โดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะคะ ไปทำงานในกิจการขนดิน ขนหิน ขนข้าวนะขนอะไรต่างๆ ก็ขอให้มีงานเข้าหาลูกค้าเยอะๆนะคะ ขนเงินขนทองขนโชคลาภวาสนา เข้าหาตัวลูกค้านะคะ จะได้มี ทีมงานหรือว่าคันที่2ที่3ตามไปใช้งาน ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุน จับจองผลงานของอู่หรรษากันได้นะคะ คันนี้ก็พร้อมแล้วค่ะที่จะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะคะ ถ้าลูกค้าเพื่อนๆ FC ท่านไหนนะคะ อยู่ใกล้แถวนั้น อยากดูผลงานตัวจริงของอู่หรรษาก็สามารถแวะเยี่ยมชมคันนี้ได้นะคะ ถ้าชอบถูกใจแบบคันนี้ ก็อย่าลืมแวะมาดูมาอุดหนุนจับจองรอรับกลับไปใช้งานกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เราเจอกันใหม่นะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ